สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกท่านนะครับ คลิปนี้สิพามาเบิ่งการปลูกทุเรียนของเฮานะครับ ดูแลรักษาเป็นจั่งใดนะครับ ว่ามันบ่ได้ใส่อิหยังเลยนะครับ ปลูกแล้วก็รดน้ำอย่างเดียว ใส่แต่ปุ๋ยขี้หนูก็พ่อเพิ่นว่าลางหม้องก็ปลูกกล้วยใส่บ่ได้นะครับ เป็นพี่เลี้ยง แต่อยู่นี่ก็มีแต่ปลูกกล้วยล่ะครับ แต่เก่ากล้วยเบิด
เขาว่าเขาว่า เขาว่า
เขาว่าเนาะ ได้ยินเขาว่าก็บ่แม่นเจ้าของว่าดอกเขาว่า
แต่ว่าเจ้าของมีแต่กล้วยเป็นพี่เลี้ยง
กล้วยเป็นพี่เลี้ยงก็บ่ใช่ปัญหาเนาะพ่อ บ่
เฮ็ดไว้
ก็ขึ้นคือเก่า
ยังบ่ทันเอาออกเลย
เออ แต่เก่าสิเป็นกล้วย
มากล้วยที่นี่กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองเนาะ กล้วยหอมทองเต็มเลยนะครับ อยู่นี่นี่ เป็นพี่เลี้ยงให้หมู่ต้นใหญ่ๆนี่ แม่นเบิดนะครับ
นี่ต้นน้อยแม่นอยู่นี่ก็กอกล้วย
กอกล้วย
แถวนี้ว่านี่กอกล้วยเบิด
อ่า พอมันใหญ่มาเราก็ตัดออก
อันนี้เป็นป่ากล้วยกอกล้วยมาเบิด อยู่ปากไปก็แม่น
กล้วยเราปลูกกล้วยอันนั้นมันมีแต่ต้นสูงๆเนาะ กล้วยอันหอมทองพี่น้อง
ผมก็
ต้นสูงๆใหญ่ๆมันงำกันมันก็ขึ้นบาดนี่ ซิ่งกันขึ้นติล่ะ นะครับ ต้น สองปีสามเดือนนะครับ สูงประมาณสี่เมตร ปลูกแบบบ่ได้ใช้สารอิหยังเลย บ่ได้ฉีดได้หยังครับ มีแต่วิธีปลูก แล้วก็เราเลือกต้นพันธุ์นำนะครับ ต้นพันธุ์ผมก็เลือกแต่ตัวง่าหลายหลายนี่ล่ะ ง่าใต้นี่ให้มันเป็นจุ่มเลยนะครับ ให้มันเป็นจุ่มไปเลย
นี่ปลูก
ต้นบ่ใหญ่นะครับ
ปลูกบ่ได้ขุดหลุม
ปลูกนี่เราถากถากออกแล้วก็ตั้งเลย
ว่า เอาดินมาวางก่อนหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตั้งถึงกองดิน ดินก็บ่สูงดอก
ได้ตัดรากตัดหยังมันบ่รากขดรากหยัง
ตัดหากขดหากขดบ่หลายต้นบ่ใหญ่
อืม
บ่ได้เอาต้นใหญ่หากมันบ่หลาย หากขด
ราก
ตัดออก แล้วก็ตั้งแล้วก็เอาดินมาถมเลย
นี่นะครับ
มันจะเป็นโพนขึ้นหน่อยหนึ่ง
สูตร ตัดรากขดออกจักหน่อย
ถ้ามันมีก็ตัดออกเลย
รากขดมันบ่ทันหลาย
จะเลือกต้นใหญ่ เลือกต้นที่มันอายุบ่ทันหลายมัน หากหากมันบ่ทันเดินหลายนะหาก
รากมันบ่ทันเดินหลายเนาะ
อืม หากมันบ่ขด
ต้นใหญ่หลายรากมันขดหลายเนาะ
อืมหากมันขดเราก็ได้ตัดออกคือเก่าบ่มีประโยชน์
แม่น ก็ลางคนเขาก็ตัดบ่ บ่เป็นเนาะ
อย่าอย่าเลือกต้นใหญ่ อย่าเกินเมตรหนึ่ง เจ็ดสิบแปดสิบเซนพอดี
ก็เอาดินมาวางวางวางแหน่ก็ ตัดหากโคดออกแล้วก็ตั้งลงเลยนะครับตั้งแล้วเราก็จั่งเอาดินมาถม บ่ได้ขุดเลยนะครับ แต่ว่าหมู่ใหญ่นี่ขุดแน่เนาะพ่อ
ไงนี่กุดเพิง
หมู่ใหญ่นี่ขุดเครื่องเบ้า
นี่เพิงเบาแล้วกระถม หมู่รุ่นน้อยหมู่นั่นนั่นตั้งเบิด
บ่ได้ขุดเลิกห้าสิบบ่ได้ขุดอิหยังเลยนะครับ
อืม สามต้น สิขุดเครื่องหนึ่ง
ขุดเครื่องเบ้าแล้วก็เราจั่งเอาดินมาถมมันก็สิเป็นโพนขึ้นหน่อยนึงนะครับ แต่ว่า
เริ่มต้นนี่เลยเป็นโพดเป็นยังไง
อือ แต่ว่าต้องบอกพี่น้องว่าอยู่นี่มันเป็นดินถมใหม่นะครับ
มันระบายน้ำได้ดีแฮะ
จาก จากเก่าน่ะมันผุ่นอยู่ลุ่มนะครับอยู่ลุ่ม ทั้งป่ากล้วยเพิ่น
สูงขึ้นประมาณแปดสิบเซน
ถมขึ้นประมาณแปดสิบเซน ซื้อต่อจากเพิ่นแล้วเราก็มาถมดินขึ้นให้มัน มันเสมอเรือนเก่านะครับ มันเสมอเรือนเก่า มันระบายน้ำได้ดีบัดนี้มันอยู่สูงแน่ มันก็เลยขึ้นได้นะครับแต่ว่าคัน ปลูกในนาในหยังก็เรียบร้อยคือกันแล้วเนาะพ่อ บ่ยากนะครับ พื้นที่ปลูกนำล่ะพี่น้อง อืม
ดินมันบ่แน่นรากมันเดินดี
พอแต่ติดแล้วนี่ ยอดเพิ่นแทงอยู่เรื่อยนะครับแทงยอดอยู่เรื่อย หมู่น้อยก็บ่ค่อยได้เบิ่งแมงให้ปานใด แต่ว่าต้นใหญ่นี่ เบิ่งแมงให้เกือบทุกคืนครับ ช่วงสองปีสามปีนี่ แมงมะลินะครับ
ไงกัดเบิดแล้วแหละ
มาเจาะ แต่งกิ่งแต่งหยังก็บ่ทันเก่งปานใดนะครับ แต่ว่าก็มันขึ้นได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับอันอีกหนึ่งขั้น นี่ต้นหนึ่งนะครับ สองปีสามเดือน ปลูก ปลูกสิบสี่กุมภานะครับ นับไปสองปี
สิบสี่กุมภา
นับครับ
พันธ์
มันจังจื้อง่าย
สิบสี่กุมภา
<laughs> ฮอดสิบสี่กุมภานี่ครบขวบ ฮอดสิบสี่กุมภาอีกก็ครบขวบอีกนะครับ จื้อง่าย
ปลูกใส่แล้งเลย บ่ได้ปลูกหน้าฝนนะปลูกใส่แล้ง
มีต้นคู่ต้นหนึ่งนะครับ
ลิ้นกับหลงจัง
ลิ้นกับหลงหมดตัวคู่กัน มันแหย่กันหลายนะครับงากับบ่ใหญ่มันบ่ตากออก แหย่กัน กันใหญ่ขึ้นมาเบิดนี่แดดนี่บ่ส่องพื้นเลยล่ะพี่น้องเบิ่งเตี้ยทั้งพี่ หมู่นี้นี่ปลูกเครื่องเบ้า น่าสิคิดภาพออกอยู่เนาะพี่น้อง ตัดหากโคดออกนำแหน่ นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้นี่ใบมันโลนมันสลัดใบ มันกำลังถูกฝนนี่มันแทงยอดขึ้นมาใหม่
แรก มันอยู่ใกล้กอไผ่โพดมีแต่หากไผ่เข้ามา แล้วก็ไผ่คุ้ม หากไผ่เข้ามาเบิดเลย
กอไผ่พี่น้อง
ที่แรกงามเลย
ต้นนี้เนาะ
เนี่ยมาปีมาแล้งปีนี้แหละเริ่ม เป๋แล้วอาการบ่ดีปานใดมั้งครับ
แต่ว่าก็มีต้นเดียวนี่ล่ะ
แต่ว่าใบมันก็ยังเขียวดีอยู่ ใบยังใหญ่ดี
ใบใหญ่ใบหนาเด้พี่น้อง ใบเพิ่น แต่ว่าก็ ดีอยู่เพิ่นแทงยอดขึ้นมาใหม่ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ คันโลนทิ่มแห้งเข้าแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับนี่ ก็เห็นนำสวนเพิ่นขี่รถกายไปก็
มันงาบ่ใหญ่เลยมันมีแต่งำกัน
เนาะ ส่วนมากแทงขึ้นเลยครับ นี่เบิ่งติล่ะมันงำกัน
บ่แม่นแต่อยู่นี่ติ
งา
ตัวนี้ก็
<laughs> อันนี้โสทิ่มแหละบักไฟเหลือแต่ตัว
ตัวนี้ก็กอไผ่ เอากอไผ่ออก
นี่
มีแต่กอไผ่
บักลำไยก็สิได้โสทิ่มพู้นล่ะพี่น้อง
เพิ่นได้ตัดถิ่มปล่อยไปทาง
เออ เบี่ยงออกไปทางพู้นออกครึ่งต้นเลย
เป็นของมีพ่วงเหรอครับ
<laughs>
เป็นไฟมีพ่วงโอ้
แม่น
ลำไยมีพ่วง เออม่วงนั่น
ก็มีหน่วยให้เบิ่งนะครับ วิธีเฮ็ดของเรา ครับ เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นดินถมใหม่นำพี่น้อง มันระบายน้ำได้ดี ถ้าน้ำรึมแหน่ก็เรียบร้อยนะครับ การเอาหน่วยเอาหยังเราก็บ่ทันเก่งปานใด เอาเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจั่งพ้อกันใหม่ สงสัยอิหยังเว้าไปบ่ทัน เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ